สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักท่านนะคะ วันนี้แม่วีจะมาปลูกฟักแฟงนะคะ ที่แม่วีเพาะไว้แล้วนะคะ แล้วแม่วีก็จะเอามาขยายนะคะ จะมาปลูกใส่ถุงปุ๋ยนะคะ ถุงปุ๋ยกระสอบนะคะ ที่เราไม่ใช้นะคะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ ขี้วัวค่ะ แล้วก็ดินนะคะ ดินที่เราซื้อตามท้องตลาดแล้วก็เอามาผสมนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ต้นฟักแฟงนะคะ แล้วก็กระสอบค่ะ เราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ อื่นแม่วีก็จะต้องเอาขี้วัวผสมกับดินก่อนนะคะ ก็คลุกเคล้านะคะ เอาให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็ตักดินใส่กระสอบเลยนะคะ จากนั้นเราก็นำต้นฟักแฟงลงปลูกเลยนะคะ ปลูกในกระสอบนะคะสำหรับผู้มีพื้นที่น้อยๆนะคะ หรือว่าดินไม่ดีนะคะ สามารถปลูกในกระสอบได้นะคะ แม่วีปลูกสองต้นนะคะ อีกต้นหนึ่งค่ะ จากนั้นเราก็ใช้เชือกฟางนะคะ หรือว่าเชือกอะไรก็ได้นะคะ มัดกระสอบไว้ค่ะ กันเขาล้มนะคะ มัดกระสอบติดเสาไว้นะคะท่านผู้ชม จากนั้นก็รดน้ำเลยนะคะคุณผู้ชม มาชิมเลยค่ะ พอปลูกเสร็จแล้วนะคะรดน้ำแล้วนะคะ แม่วีก็เอาไม้แบบนี้ค่ะ มาหนีบกับเสาไม้ไว้นะคะ เพื่อให้ฟักแฟงนะคะ เขาจะไต่ขึ้นไปนี่ค่ะ ค่ะหากว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ